สำหรับคนนะครับที่ต้องการนำเข้าเครื่องสำอางนะครับและเป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเองนะครับวันนี้มีคำตอบนะครับว่าคุณจะต้องทำยังไงบ้างและดำเนินพิธีการอะไรบ้างนะครับการที่คุณจะนำเข้าสินค้านะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับเริ่มต้นเลยนะ step แรกเลยการนำเข้าสินค้าที่เป็นพวกน้ำหอม หรือเป็นพวกเครื่องเวชสำอางต่างๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะต้องเดินอย.ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับการเดินอย.นะครับก็ต้องติดต่ออย.นะครับเดินหน่วยงานอย.ให้ชัดเจนนะโดยการออกใบจากอย.ให้ชัดเจนนะฮะผมจะไม่ขอลงลึกนะครับถ้าเกิดจะต้องการให้ลงลึกก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาที่บริษัทเราได้นะครับจะมีทีมเซลล์ให้คำปรึกษานะครับผมสำหรับเครื่องสำอางนะครับผมก็อันดับแรกนะครับคุณต้องเดินอย.นะครับและ2นะครับคุณเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับหรือเครื่องหมายการค้าของคุณนะอย่างเช่นคุณไปซื้อแบรนด์ที่มันเป็นแบบแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์นะครับหลักๆนะฮะเขาเรียกว่าคุณจะต้องมีเครื่องหมายการค้านะครับของแบรนด์นั้นๆหรือคิดว่าหรือเรียกง่ายๆว่าเขามอบฉันทะนะครับว่าให้คุณเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของบริษัทนี้นี้หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายของประเทศนั้นๆนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับเพื่อประกอบการพิธีการกรมศุลกากรในการตรวจปล่อยเพื่อที่จะนำเข้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับใครที่ต้องการนำเข้าสินค้าประเภทที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางเวชสำอางจากเกาหลีประเทศญี่ปุ่นหรือจากจีนหรือจากไหนก็แล้วแต่นะครับก็สามารถนะครับปรึกษานะครับหรือโทรเข้าที่บริษัทของเรานะครับเพื่อปรึกษากับทางนะครับทีมงานเซลล์ของเรานะครับเขาค่อนข้างที่จะมีความชำนาญการและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าคุณเอาเข้ามาแล้วมันไม่ได้เยอะมากหรืออะไรมากเนี่ยครับมันสามารถนะครับมันมีอยู่ตัวหนึ่งครับคุณสามารถนะครับขอใช้สิทธิ์นะครับในการขออย.เนี่ยเขาเรียกว่าการใช้สิทธิ์อย.เนี่ยเป็นแบบชั่วคราวนะครับอันนี้ก็ลองมาเช็คดูนะครับส่งสินค้าของคุณมาเช็คดูว่ามันสามารถอยู่ในสิทธิ์นี้ไหมถ้าอยู่ในสิทธิ์เนี้ยก็สามารถเอาเข้าได้โดยที่แบบไม่ต้องจดอย.แบบยุ่งยากครับยุ่งมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับก็สามารถปรึกษาและติดต่อเข้ามาได้นะผมจะขอพูดแค่นี้นะครับส่วนลึกๆนะใครอยากทราบอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ